สวัสดีค่ะ พบกับโบในช่องโบสบายนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ อี พี ที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นคลิปต่อเนื่องมาจากการทำสปาขัดผิวนะคะ เป็นการสครับผิว แล้วก็หลังจากที่เราสครับผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจากนี้นะคะ ก็เป็นการพอกผิวด้วยสมุนไพรค่ะ ซึ่งเป็นสมุนไพรตัวพิเศษของทางร้านเลยนะคะ เป็นโคลนสมุนไพรซึ่งมีส่วนประกอบของสมุนไพรหลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะ ซึ่งโบก็ไม่แน่ใจว่ามีสมุนไพรตัวไหนบ้างนะคะ แต่ว่าเป็นแบบว่ารวมๆหลายๆอย่างนะคะ เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองไปพิสูจน์นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้นะคะ ที่ร้านเรือนขุนพรหมห้า ซึ่งร้านนะคะจะตั้งอยู่แถวลำลูกกาคลองสามนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถเรียนเชิญได้เลยนะคะ ซึ่งเมนูทรีทเมนต์ของร้านนี้นะคะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวดไทย นวดเท้า นวดน้ำมัน หรือว่าเป็นการสปาผิวนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะ ที่โบได้เลือกทำเนี่ยก็เป็นการทำสปาผิวเริ่มตั้งแต่การอบสมุนไพรนะคะ พออบสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วโบก็มีการสครับขัดผิวด้วยสมุนไพรนะคะ ซึ่งสมุนไพรเนี่ยมีให้เลือกหลายตัวมากๆนะคะ ซึ่งโบได้เลือกเป็นสมุนไพรสครับที่ทำมาจากมะขามน้ำผึ้งนะคะ หลังจากสครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีการพอกด้วยโคลนสมุนไพรนะคะ ซึ่งเวลาขัดผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ได้อาบน้ำเนาะ แต่ว่าเป็นการนำผ้านะคะ มาเช็ดพวกสครับเม็ดสครับออกนะคะ เพื่อที่เราจะทำการพอกผิวด้วยโคลนสมุนไพรในขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เช็ดเม็ดสครับออกให้หมดนะคะ โดยวิธีการของทางร้านนี้นะคะ เวลาที่จะพอกผิวที่ส่วนไหนก็เช็ดสครับส่วนนั้นออกทีละส่วนนะคะ แล้วก็ทำการพอกที่บริเวณส่วนนั้นได้เลยเนาะ ลักษณะของ อ่า ผงที่นำมาพอกนะคะ ก็จะมีความแบบเหมือนคล้ายๆเกลือละเอียดนะคะ แต่ว่าทางร้านก็บอกว่ามีส่วนผสมของสมุนไพรหลายๆชนิดรวมกันนะคะในส่วนของการพอกผิวนะคะ แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ บางร้านเนี่ยก็อาจจะมีการพอกผิวโดยการใช้แปรงนะคะ เป็นโคลนเหมือนแบบโคลนเปียกๆนะคะ มาพอก แต่ในส่วนของร้านนี้ก็ลักษณะของ เอ่อ ส่วนที่นำมาพอกก็จะมีความเป็นผงๆนะคะ ก็ค่อยๆพอกไปทีละส่วนเริ่มจากขามานะคะ แล้วก็ขาทั้งสองข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาพอกที่บริเวณแขนได้เลย ก่อนพอกเราก็เช็ดให้สะอาดนะคะ ถ้าร้านไหนสะดวกในการที่น้ำที่จะนำมาเช็ดนะคะ ถ้าสะดวกเป็นน้ำอุ่นเนี่ยโบว่าก็จะทำให้รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ บางทีอยากจะได้น้ำอุ่นๆเนาะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร แล้วแต่ทางร้านสะดวกเนาะว่าเราเนี่ยจะสะดวกน้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ เหมาะเป็นคอร์สแบบว่าเจ้าสาวเนาะ เตรียมตัวเป็นเจ้าสาว แล้วก็มาเริ่มดูแลผิวพรรณนะคะ ก่อนที่เราจะมีงานวันสำคัญนะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ถ้าเราได้เข้าสปานะคะ แล้วก็มีการบำรุงผิวอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะเห็นผลได้ไวเนาะ ซึ่งสูตรสครับ สูตรพอกผิวนะคะ ทางร้านนี้ก็มีหลายสูตรมากๆเลย แล้วแต่เพื่อนๆจะเข้าไปเลือกกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราทำการพอกผิวสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีการนวดน้ำมัน ซึ่งในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวโบก็จะนำคลิปมาลงแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราพอกผิวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งแขนทั้งขาลำตัวหลังนะคะ พอกให้ครบทุกส่วน แล้วก็ทิ้งระยะเวลาไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราค่อยอาบน้ำเนาะ ให้สมุนไพรได้เข้าซึมซาบไปบำรุงผิวเรานะคะ ให้แบบมีความชุ่มชื้นนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อยากแนะนำให้ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ ที่โบได้ทำมามีหลากหลายคลิปมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนวดไทย นวดเท้า นวดอโรมา นวดสวีดิชนะคะ ก็สามารถไปย้อนดูคลิปต่างๆไว้ ซึ่งโบได้ทำแยกเป็น เพลย์ลิสต์ นะคะ อยากดูในหมวดหมู่ไหนก็สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้เลยเนาะ มีทั้งการสอนแบบละเอียด แล้วก็การพาไปรีวิวตามร้านนวดร้านสปาต่างๆนะคะ สามารถเข้าไปเลือกรับชมกันได้เลย เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โบด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่โบจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ และถ้าชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามโบไว้ให้ด้วยนะคะ เวลาที่โบลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนให้เข้ามารับชมคลิปที่ลงใหม่กันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ โบก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมกันเนาะ ไว้เป็นแนวทางในการนำไปเพิ่มเติมวิธีการทำให้เหมาะสมกับเพื่อนๆมากขึ้นนะคะ เลือกนำไปปฏิบัติในวิธีที่ตัวเองชอบ แล้วก็ไปพัฒนานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีร้านกันอยู่แล้ว อยากเพิ่มเติมเมนูต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามารับชมวิธีการเพิ่มเติมนะคะ ได้เลยเนาะและสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางร้านเรือนขุนพรหมห้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทางเรานะคะ ทางช่องของเราให้อนุญาตให้เราเนี่ยได้เข้าไปถ่ายทำคลิปนะคะ เก็บบรรยากาศภายในร้าน แล้วก็รวมถึงวิธีการทำสครับ ทำสปาขัดผิวต่างๆนะคะ เพื่อที่ให้โบเนี่ยได้นำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆในช่องได้รับชมกันนะคะและถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็อย่าลืมติดต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวโบจะให้ข้อมูลช่องทางการติดต่อทางร้านนะคะ ไว้ในด้านล่างนะคะ เป็นลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยเนาะ สามารถติดต่อเข้าไปทางร้านได้โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ โบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาเจอกันในคลิป อี พี ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการนวดอโรมานะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ